อิแม่หิว hungry mummy สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดขนมหมกนะจ๊ะทุกคน อยู่อังกฤษอยากกินขนมหมกก็ต้องลงมือเฮ็ดเองแบบซี้ล่ะค่ะ ขั้นตอนแรกก็เอาแป้งข้าวเหนียวไปผสมน้ำนะคะทุกคน ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะทุกคน เอาแบบว่าบ่ต้องเหนียวแฮงนะคะ เอาแบบว่าปั้นๆได้พอดีนะคะทุกคน แล้วเสร็จก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็เอาใส่ใส่เข้าไปข้างในนะคะทุกคน แล้วก็เคลือบด้วยน้ำมันจักหน่อยนะคะ แล้วเฮาก็มาเฮ็ดใบตอง ใบตองอันนี้ได้มาจากสวนนะคะทุกคน ใบตองอันนี้ห่อยากคักเด้อพี่น้อง อ่อนอ่อน นี่ล่ะค่ะ ใส่ลงไปแล้วเฮาก็พับเลยค่ะ พับแบบซี้ล่ะ ทับขวาทับซ้าย ทับขวาทับซ้ายจั่งซี้ล่ะค่ะ อธิบายไม่ถูกนะคะทุกคน หรือว่าถ้าทุกคนบ่มีใบตอง สามารถใช้เอ่อกระดาษไขแทนได้นะทุกคน กระดาษไขที่เขาเอาไว้เฮ็ดเค้กนะคะ ไว้เฮ็ดเค้กไว้ทำเบเกอรี่นะคะ อันนี้สามารถเอาไปห่อข้าวต้มได้ด้วยนะทุกคน คือเท่าที่เคยใช้มาก็คือว่าผลออกมาคือเลิศอยู่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาพับคือพับใบตองว่าหั้นนี่ล่ะค่ะ เสร็จแล้วทุกคน อีแม่ต้องภูมิใจในตัวเรามากเลยนะคะ เฮ็ดเองกินเองค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ซึ่งนึ่งนะคะทุกคน อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่านึ่งนานแค่ไหนนะคะทุกคน อันนี้กะเอาเลยค่ะ ค่อยๆเช็คเบิ่งก็ได้ค่ะ ถ้าย้านมันบ่สุกนะคะ อันนี้ก็นึ่งทิ้งไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เสร็จแล้วก็รอให้น้องเย็นจักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วค่อยมาแกะเบิ่งนะคะทุกคน นี่ล่ะค่ะ ผลงานของอีแม่ออกมาก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ใส่กระดาษไขเฮ็ดคือเลิศอยู่เด้อค่ะ ไม่มีติดเลย หอมมะพร้าว หอมน้ำตาล แล้วก็งาขาวมากๆค่ะทุกคน แซ่บ